มาค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาอยู่กับฟอร์ดห้าพันกับอาจารย์หลงกันอีกแล้ว หลายๆคนก็คงสงสัยว่าทำไมเราก็ไปอยู่แต่กับฟอร์ดห้าพัน ฟอร์ดห้าพันกับอาจารย์หลงนะทุกคน เพราะว่าคนนี้ช่วงนี้ก็ขยันจริงๆ ฟอร์ดห้าพันในตำนานคันนี้ก็เป็นรถไถที่สืบทอดมาตั้งแต่คุณพ่อเขานะทุกคน อย่างที่เราเคยบอกไปหลายๆคลิป ฟอร์ดห้าพันเป็นฟอร์ดในตำนานแห่งสายพันธุ์แกร่งต้นแบบของรถไถที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน ฟอร์ดห้าพัน ช่วง เจ็ดเจ็ด ท้าย หกแปด ที สาม คันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกก็ว่าได้นะ อยู่ในตระกูลรถไถฟอร์ดรุ่นแรกๆ ตัวนี้ของอาจารย์หลงนี่ถือว่าเป็นตำนานที่อมตะมากนะทุกคน เพราะว่าเป็นเดิมๆเดิมทุกอย่างเลยนะเนี่ยนะ รุ่นนี้นี่เขาก็ผลิตขึ้นมาใช้ก็นานกว่า ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะทุกคน ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ ยังเป็นเหมือนเพื่อนสนิทพี่น้องกับมีหลายๆคนก็เคยคอมเมนต์มาถามเราว่ามันดีไหมก็อยากจะหาลองซื้อหามาใช้อยู่นะทุกคนฟอร์ดห้าพันเนี่ย
เหยียบเหรอ เหยียบแล้ว ทำไมเหยียบ
หรือว่ารถไถตระกูลฟอร์ดเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ความชื่นชอบนะทุกคน แต่สำหรับเราเราก็ว่ามันก็ ก็ใช้ได้มันก็ดีนะทุกคน เพราะว่าอะไหล่ระหว่างรุ่นเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกัน ซึ่งอะไหล่ทุกชิ้นก็สามารถมันใช้ด้วยกันได้นะทุกคนราคาไม่แพง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเกียร์เครื่องยนต์ท่อนท้ายมีความคงทน แล้วก็ปัญหาการดูแลรักษามันก็น้อยนะทุกคน มันก็รักษาดูแลง่ายอะ ทำให้เกิด ก็คือมันก็คุ้มค่าแหละในการใช้งานนะทุกคน ก็พูดเกี่ยวกับฟอร์ดห้าพันกันไปซะยาวเลย เราก็อยากจะบอกว่ามันดีนั่นแหละ วันนี้ก็มาดูว่าอาจารย์หลงเขาก็มาไถลงผ่านเจ็ดแปลงนี้ แกก็ว่ามาไถแปรนะทุกคน เพราะว่าไถดะกันไว้แล้ว ก็ไถดะก็เป็นผานเจ็ดนั่นแหละ วันนี้ก็ผานเจ็ดแปรไปอีก ผานเจ็ดนี่ก็เป็นของค่าย ซี เอ็ม พี นะทุกคน แกก็สั่งใบผานมาใหม่ที่เราเคยลงคลิปให้ดูที่เปลี่ยนใบผานกันไปแล้ว ใบละพันห้านะทุกคน วันนี้ก็มาประเดิมเลย นี่ อันนี้ก็เป็นไส้งานของอาจารย์หลงเขานะทุกคน เออ บางทีเราก็ว่ามันสวยนะทุกคน บางทีเราก็ว่ามันโค้ง บางทีก็จะตรงนะทุกคนนะ เออ แต่แก แกก็บอกว่าไม่เพี้ยนหรอกมันดีอะไรแบบนี้ เออ เราก็ไม่เถียงหรอก เพราะเราก็ขับไม่เป็นนะ อาจารย์หลงก็บอกว่าดี เราก็ว่าดีนั่นแหละ อันนี้ก็ประมาณสองไร่นะทุกคน ไถแล้วก็ไถอีก ไถอยู่นั่นแหละ ไม่รู้จะเอาดีไปถึงไหน เราก็ไม่รู้ว่า โอ้ย แล้วปลูกข้าวโพดมันจะดีไหมนะทุกคน ถ้าเราไถดีๆ อะ แต่ก็รอลุ้นกันดู เพราะว่าอาจารย์หลงนี่แกก็พยายามมาไถของแกนะทุกคน แกก็จะได้ว่าปลูกข้าวโพดแล้วมันก็จะได้งามๆ เออ มันก็งามนั่นแหละ ถ้าปลูกแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรน่ะ เราก็พูดไปนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่เคยปลูกอะนะทุกคน ข้าวโพด ข้าวโพดอาหารสัตว์อะไรของเขาเนี่ย แต่อาจารย์หลงเขาก็เคยปลูกตรงนี้ทุกปี แกก็บอกว่าสองไร่นี้ก็มันก็ได้ไวนะทุกคน ข้าวโพดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็เกี่ยวแล้ว แล้วก็มันก็ได้เงิน ตรงนี้สองไร่ก็ได้เป็นหมื่นอยู่นะทุกคนนะเออบางคนก็อาจจะบอกว่ามันน้อยนะทุกคนไปทำงานเป็นเดือนเดือนหนึ่งก็ปริญญาตรีก็หมื่นห้าแล้วนะทุกคนแต่อันนี้มันเป็นอาชีพของคนที่ไม่มีใบปริญญานะแต่ว่าเราก็ไม่ได้แซะใครถ้าใครบอกว่าเออเรามีปัญหากับพวกเออใบปริญญาไหมเราไม่ได้มีนะทุกคนแต่มันก็คือเป็นแค่ความภาคภูมิใจของพวกเราชาว
อะไรอีกอ่ะ
<laughs> ที่ทำเกษตรกรอย่างเรานะอาชีพเกษตรกรเพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนจบสูงอะไรมากมายนะทุกคนเราก็แค่ทำมาหากินเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวของเราได้โดยที่แบบเออเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือว่าไม่ได้พึ่งพาอาศัยใครนะทุกคนเฮ้ยก็พูดไปพูดมาเราก็เหนื่อยกับตัวเองนี่แหละเหนื่อยกับชีวิตตัวเองนะทุกคนที่ต้องมาทำไร่ไถนาโอ้ยนี่ก็เราว่าไม่รู้มันจะมีฝนตกลงมาอีกไหมเนี่ยอาจารย์หลงก็จะมาไถไว้แล้วถ้าปลูกแล้วฝนไม่ตกลงมานี่ก็โอ้มันก็ยากอยู่นะทุกคนเพราะว่าข้าวโพดนี่ช่วงที่เขาปลูกใหม่ๆแล้วเขากำลังแบบว่าแตกยอดแตกอะไรนี่ก็ต้องการฝนมากเลยนะทุกคนนะมันถึงจะได้ผลผลิตดีเม็ดเยอะเม็ดฝักใหญ่
ให้มาหยอดให้ไม่ได้จ่าย
พูดไปพูดมามันก็ยาวนานเกินไปนะทุกคน
อะไรก็แล้ว
เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
บ๊ายบาย